ต่อไป สามจุดหนึ่งจุดห้า กระทู้ถามเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการห้ามใช้สารเคมีพาราควอตและ คลอไพริฟอสนะครับพลเอกดนัยมีชูเวทเป็นผู้ตั้งถามถามรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ในวันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์เชษ มาตอบชี้แจงนะครับ ขอเชิญรัฐมนตรีเข้าประจำที่ครับท่านท่านประจำที่แล้วนะครับ พลเอกดนัยมีชูเวทขออนุญาตฉาย PowerPoint ประกอบการตั้งกระทู้ถามนะครับ เพื่อประโยชน์ในการตั้งกระทู้ถามผมอนุญาตตามข้อบังคับที่ห้าสิบห้านะครับขอเชิญท่านพลเอกดนัยมีชูเวทตั้งกระทู้ถามถามครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา กระผมพลเอกดนัยมีชูเวท สมาชิกวุฒิสภา กระผมต้องขอขอบคุณท่าน รัฐมนตรีครับที่ได้กรุณาสละเวลามาตอบกระทู้ถามของกระผมในวันนี้นะครับ ซึ่งเป็นกระทู้ถามเรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ได้รับผลกระทบจากการห้ามใช้สารเคมีพาราควอตและคลอไพริฟอสนะครับ ขอ PowerPoint แผ่นที่หนึ่งนะครับ ตามที่กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับได้ มีออกประกาศบัญชีรายชื่อวัตถุอันตรายฉบับที่หก พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประกาศเมื่อ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีผลให้ผู้ผลิตผู้นำเข้าผู้ส่งออกหรือผู้มีไว้ในครอบครองซึ่งสารเคมีดังกล่าวเนี่ยนะครับต้องถือเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่สี่ตามประกาศนี้ อันได้แก่ คลอไพริฟอส คลอไพริฟอสเมทิล พาราควอตพาราควอตไดคลอไรด์และพาราควอตบิสเมทิลซัลเฟต จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่นะครับขอแผ่น ที่สอง นะครับ ซึ่งจะต้อง นำสารเคมีดังกล่าว ไม่ถูกต้องครับแผ่นใสไม่ถูกต้องเป็นประกาศเป็นแผ่นสีครับ ถอยอีกเดินหน้าครับ เดินหน้าครับ เดินหน้าครับ เดินหน้าไปอีกครับ ถูกต้องครับหยุดตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้เผื่อเกษตรกรได้รับทราบยังมีเวลาที่จะคืนพาราควอตจนถึง วันที่ ยี่สิบเก้า ของสิงหาคมนี้นะครับภายใน เก้าสิบ วัน เพราะว่าถ้าไม่ปฏิบัติตามจะมีโทษจำคุกไม่เกิน สิบ ปีหรือปรับ ไม่เกิน หนึ่ง ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับนะครับอันนี้เป็นโทษ ลดหลั่นกันลงไปนะครับมีทั้งเกษตรกรร้านค้าแล้วก็ผู้นำเข้านะครับตามประกาศนี้ซึ่งประกาศนี้ก็ขอบคุณกระทรวงเกษตรนะครับผมได้มาจาก Facebook นะครับถ้ากระจายไปผู้เกี่ยวข้องก็จะทราบนะครับ การงดใช้สารเคมีดังกล่าวจะส่งผลกระทบต่อเกษตรกรโดยเฉพาะผู้ที่ปลูกมันสำปะหลังอ้อยโรงงานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ปาล์มน้ำมันและผลไม้อื่นๆที่เคยใช้สารในกลุ่มพาราควอตและคลอไพริฟอสในการกำจัดวัชพืชและแมลงศัตรูพืชนะครับ เพราะว่าหากใช้สารเคมีอื่นทดแทนมีสารเคมีอื่นทดแทนนะครับ จะมีต้นทุนในการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นมากกว่าเท่าตัวหรือถ้าหากจะใช้เครื่องจักรกลหรือแรงงานก็จะมีต้นทุนสูงขึ้น ไร่หนึ่งประมาณ หนึ่งพัน บาทถึง หนึ่งพันสามร้อย บาทต่อไร่นะครับ ผลผลดังกล่าวจะส่งให้ต้นทุนการผลิตทางการเกษตรเนี่ยสูงขึ้นนะครับ ผลกระทบต่อมา คือ ขอแผ่นใสต่อไปนะครับคือตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเลขที่ สามแปดเจ็ด ลงวันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องอาหารที่มีสารพิษตกค้าง นะครับ ระบุว่าอาหารที่มีสารพิษตกค้างต้องมีมาตรฐานโดยตรวจไม่พบวัตถุอันตรายทางการเกษตร ชนิดที่สี่นะครับระบุว่า มีโทษนะครับ ซึ่งเป็นไปตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตราย สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ตามบัญชีหมายเลขหนึ่งแนบท้ายประกาศนี้ส่งผลกระทบต่อการนำเข้าวัตถุดิบที่นำเข้ามาแปรรูปเช่นเมล็ดถั่วเหลืองข้าวสาลีซึ่งนำเข้าจากสหรัฐอเมริกาและบราซิลซึ่งมีมูลค่านำเข้าปีละประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาทซึ่งทั้งสองประเทศนี้ยังคงใช้สารเคมีพาราควอตและคลอไพริฟอสดังกล่าวอยู่ในกระบวนการผลิตแล้วก็นำเข้ามาในประเทศไทยนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานั้นสามารถนำเข้าได้เพราะเป็นไปตามมาตรฐานสารเคมีตกค้างในระดับที่ควบคุมได้ของโคเด็กซ์ โคเด็กซ์นี่เป็นคณะกรรมการมาตรฐานอาหารระหว่างประเทศกำหนดไว้นะครับ ต้องกราบขออภัย แผ่น PowerPoint ตัวมันเล็กมากนะครับแต่ในนั้นจะชี้ว่าแต่เดิมนะครับ นำเอา ถั่วเหลืองเข้ามาได้นะครับยกตัวอย่างในแผ่น ที่ฉายอยู่นะครับจะบอกว่าถั่วเหลืองนั้นสามารถนำเข้ามาได้โดยมีคลอไพริฟอสตกค้างอยู่ได้ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลนะครับนี่เป็น ก่อนที่จะประกาศ ห้าม เป็นสารเคมี ประเภท ที่หนึ่งนะครับ พอประกาศเสร็จนะครับ วัตถุดิบที่นำเข้ามาเหล่านี้ต่อไปจะปนเปื้อนตามมาตรฐานโคเด็กไม่ได้เลยนะครับที่ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิกรัมต่อกิโลต่อไปต้องเป็นศูนย์เท่านั้นนะครับ ผลต่อเนื่องก็คือเมล็ดถั่วเหลืองที่นำเข้ามาก็นำมานำเป็นน้ำมันถั่วเหลืองแล้วก็นมถั่วเหลืองส่วนกากถั่วเหลืองนั้นจะเอานำไปเป็นอาหารสัตว์นะครับ ทำนองเดียวกันข้าวสาลีเองก็มาทำขนมปังบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่เราใช้กันอยู่ต่อไปนำเข้านะครับก็จะต้องมีมาตรฐานเป็นศูนย์เช่นกันนะครับ ดังนั้นจะทำให้ ผลผลิตผมพูดถึงประเด็นทางด้านการเกษตรนะครับ ถั่วเหลืองที่นำมา ใช้ในอุตสาหกรรม ผลิตน้ำมันถั่วเหลืองหรือน้ำนมถั่วเหลืองเนี่ยกากถั่วเหลืองก็นำไปใช้เป็นอาหารสัตว์ได้เพราะฉะนั้นเมื่ออาหารสัตว์ มีผลกระทบเพราะว่า ถั่วเหลืองที่นำเข้ามาจะต้องเป็น ศูนย์ zero tolerance ก็คือไม่มี วัตถุเจือปนใดๆเลยนะครับ ที่ผมกล่าวมาผมจะตั้งคำถามสองคำถามดังนี้นะครับ ถามว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์มีมาตรการหรือแนวทางในการช่วยเหลือส่งเสริมเกษตรกรอย่างไรนะครับ ที่จะ ไม่สามารถใช้พาราควอตและใช้สารทดแทนคำว่าสารทดแทนเนี่ยนะครับผมมีอยู่ในมือเนี่ยมีสารทดแทนประมาณสิบเจ็ดสารอยู่ในนี้แต่มันเป็นสารดูดซึมครับมันต่างกับพาราควอตที่เป็นสารสัมผัสนะครับเพราะฉะนั้นสารดูดซึมนั้นมันจะมีผลต่อต้นประธานหรือต้นไม้ที่เราใช้อยู่ถ้าเป็นต้นไม้ใหญ่มีรากสมบูรณ์นะครับก็จะใช้สารเคมีนะครับประเภทผมผมไม่ระบุชื่อนะครับตัวย่อชื่อกอไก่นะครับก็มีสระ กอไก่หนึ่งผมพูดสารกอไก่หนึ่งกอไก่สองพวกนี้เป็นดูดซึมนะครับ ต่างกับพาราควอตที่เป็นสัมผัสอะไรเป็นสีเขียวพาราควอตสัมผัสเนี่ยตายหมดเพราะฉะนั้นมันจะไม่ทำลายพืชประธานเพราะไม่ดูดซึม ข้ออีกด้านก็คือสารนี้จะต้องปลอด ฝนที่น้อยที่สุดพาราควอตปลอดฝนประมาณครึ่งชั่วโมงหลังจากนั้นฝนตกไม่มีปัญหาแต่สารอื่นนอกจากข้อเสียคือเป็นสารดูดซึมแล้วต้องใช้เวลาปลอดฝน ต่ำสุดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงสี่ชั่วโมงหกชั่วโมงเป็นต้นนะครับในผังที่ผมมีอยู่เพราะฉะนั้นสารที่จะมาใช้นี้ราคาของพาราควอตนี้ค่อนข้างต่ำนะครับ ประมาณเจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยบาทต่อลิตรนะครับเพราะฉะนั้นสารอื่นเนี่ยที่มาทดแทนเนี่ยมันมีราคาแพงขึ้นเพราะฉะนั้นผลกระทบทำให้ต้นทุนสูงขึ้นจะช่วยเกษตรกรอย่างไร อีกประเด็นหนึ่งในกรณีที่จะเปลี่ยนจาก เป็นเกษตรชีวภาพหรือเกษตรอินทรีย์ตามแนวทางยุทธศาสตร์ชาติซึ่งอาจจะมีผลให้ราคา อัตราการผลิตต่ำลงนะครับ จะต้องใช้ สารไล่แมลงประเภทชีวพันธุ์ซึ่งก็ยังขาดมาตรฐานที่ ยอมรับได้นะครับและต้องใช้บ่อยครั้งสิ่งเหล่านี้เราจะช่วยเหลือเกษตรกรอย่างไรนั่นข้อที่หนึ่งข้อที่สองกระทรวงเกษตรมีแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรกลุ่มผู้ผู้เลี้ยงสัตว์อย่างไรเพื่อลดต้นทุนอาหารสัตว์ที่จะแพงขึ้นและส่งผลกระทบต่อห่วงโซ่อุตสาหกรรมการเลี้ยงสัตว์ทุกประเภท ครับทั้งสองข้อเป็นคำถามครับขอบพระคุณครับ
เชิญท่านรัฐมนตรีครับ
ค่ะ เรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพดิฉันนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ได้รับมอบหมายจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้เป็นผู้ชี้แจงตอบกระทู้ เรื่องมาตรการช่วยเหลือเกษตรผู้ได้รับผลกระทบจากการห้ามใช้สารเคมีพาราควอตและไตรโคฟอร์ข้าพเจ้าขอตอบกระทู้ของท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เป็นภาพรวม ดังนี้ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แต่งตั้งคณะ ทำงานพิจารณาแนวทางช่วยเหลือเกษตรกรที่รับผลกระทบจากการยกเลิกใช้สารเคมี ทางการเกษตร โดยมีปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เป็นประธานเพื่อเร่งดำเนินการแนวทางช่วยเหลือเยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการยกเลิกใช้สารเคมี ในการจัดการสารเคมีทางการเกษตรโดยมอบหมายให้กรมส่งเสริม เกษตรการยางแห่งประเทศไทยสำนักงานเศรษฐกิจเกษตรและกรมวิชาการเกษตรคำนวณอัตราค่าชดเชยช่วยเหลือเยียวยาให้เกษตรกร การสนับสนุนเครื่องจักรกล การบริการจัดการสนับสนุนเงินด้านเงินทุนสำหรับซื้อเครื่องมือเครื่องจักรที่สามารถแก้ปัญหาในการ กำจัดวัชพืช กำหนดมาตรการแนวทางและวิธีปฏิบัติในการกำจัดวัชพืชที่สามารถทดแทนการใช้สารเคมีการทดลองสาธิตการถ่ายทอดองค์ความรู้การนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการแก้ปัญหา สื่อสารประชาสัมพันธ์สร้างความรู้ให้แก่เกษตรกร โดยกรมส่งเสริมเกษตร จัดการจัดการทำเอกสารวิชาชีพ การจัดทำการจัดการศัตรูพืชเมื่อประกาศใช้พาราควอตและคลอร์ไพริฟอสเป็นวสี่ โดยการใช้เครื่องจักรกลทางการเกษตรและสารเคมีอื่นที่เปรียบเทียบวิธีการการค่าใช้จ่ายโดยกรมวิชาการเกษตรเป็นผู้ให้ความรู้เป็นอย่างที่ท่านทรงที่ท่าน ผู้ทรงเกียรติได้กล่าวมาเมื่อกี้ว่าจริงๆแล้วไม่ว่าจะเป็นอ้อยมันสำปะหลัง เรามีสารกำจัดวัชพืชสิบห้าชนิด แล้วมีทั้งการที่ให้ความรู้ในเรื่องจักรกล ส่วนข้าวโพดมีสารกำจัดวัชพืชสิบสองชนิดพร้อมกับให้ความรู้เรื่องเครื่องจักรกลผลไม้ มีสองชนิด และเครื่องจักรกลยางพารามีหกชนิดแล้วก็เครื่องจักรกลปาล์มมีสองชนิดแล้วก็เครื่องจักรกล ด้านความรู้ของการกำจัดวัชพืชและเครื่องจักรกลมีทั้งสูงราคาสูงแล้วก็มีทั้งราคาต่ำแล้วแต่ว่าเกษตรกรจะปรับการใช้ในระบบการผลิตของตนเอง ซึ่งสารเคมีดิฉันคงจะกล่าวในที่นี้ไม่ได้เพราะว่าตัวดิฉันเองมิได้มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะไปแนะนำที่จะให้เกษตรกรใช้สารเคมีใดๆก็แล้วแต่ทางกรมวิชาการได้ให้ความรู้ ว่าพืชและก็ผลไม้หรือพืชใดๆทั้งสิ้นที่สามารถที่จะไปใช้ กำจัดวัชพืชแล้วก็แมลง ส่วนของกระทรวงเกษตรในด้านกรมปศุสัตว์ได้ส่งเสริมให้เกษตรกรปลูก และผลิตวัตถุดิบเป็นคุณภาพที่ดีใช้เองโดยเฉพาะอย่างยิ่งพืชอาหารสัตว์ซึ่งการใช้พืชอาหารสัตว์คุณภาพดีจะช่วยรัดจะช่วยการลดอาหารข้นลงได้ถึงร้อยละยี่สิบเช่นกากถั่วเหลืองและข้าวโพดโดยการปลูกอาหารสัตว์ที่มีการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชและวัชพืชในอันตรายที่ต่ำมากเมื่อเทียบกับการผลิต วัตถุดิบอาหารข้นซากพืชซึ่งเป็นการเพิ่มความสามารถในการพึ่งตนเองของเกษตรกรกรมปศุสัตว์ได้มีการศึกษาวิจัย เพื่อสนับสนุน ให้อาหารสัตว์เป็นแบบแม่นยำซึ่งจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้อาหาร สูงสุดและลดต้นทุนตลอดจนศึกษาแนวทางการใช้สาร เสริมอาหารสัตว์ที่สามารถช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการให้อาหารสัตว์สำหรับการจัดการสูตรอาหารสัตว์โดยใช้วัตถุดิบในท้องถิ่นขณะนี้อยู่ในระหว่างการสำรวจวัตถุดิบในท้องถิ่นจากกลุ่มผู้ผลิตอาหารรายย่อยกลุ่มวิสาหกิจชุมชนสหกรณ์เพื่อคำนวณเป้าหมายที่ชัดเจน กระทรวงอุตสาหกรรมได้ออกประกาศไปเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้พาราควอตและคลอริฟอสเป็นวสี่ห้ามใช้ทั้งนี้ตั้งแต่ หนึ่ง มิถุนายน สอง พันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นต้นไป ถือว่ากฎหมายมีผลบังคับใช้แล้ว กระทรวงสาธารณสุขมีประกาศนำสินค้าเมื่อตรวจวิเคราะห์แล้ว ต้องไม่มีการปนเปื้อนสารเคมีที่เป็นวัตถุอันตราย ชนิด สี่ เซ็กซิโร ดังนั้นการนำถั่วเหลืองข้าวโพดไม่ว่าจะเป็นจากบราซิลอังกฤษ หรือประเทศใดก็ตามต้องปฏิบัติตามกฎของกระทรวงสาธารณสุข ตามพรบอาหารของกระทรวงสาธารณสุข เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ดิฉันได้ไปเป็นประธานในการประชุมระหว่างอย.กับสภาหอการค้า สภาอุตสาหกรรมอาหารสัตว์ และ ที่และอุตสาหกรรมอาหารที่ห้องประชุม กระทรวงสาธารณสุขสรุปสาระสำคัญ หลักการประกาศมุ่งเน้นความปลอดภัยของผู้บริโภค ความเท่าเทียมของการผลิตอาหารนำเข้าและผลิตภัณฑ์อาหารภายในประเทศ ไม่เลือกปฏิบัติและอุตสาหกรรมต้องดำเนินธุรกิจได้ ระยะเวลาผ่อนผันมีความเห็นร่วมกันคาดการณ์ หนึ่ง มิถุนาที่ผ่านมา ซึ่งอย.จะรับไปดำเนินการตามกฎหมาย มาตรการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เร่งทำอยู่ ส่วนการนำเข้าเป็นเรื่องของสาธารณสุข กับพาณิชย์ ข้อชี้แจงข้างต้นได้เห็นประจักษ์ว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ตระหนักถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องช่วยเหลือเกษตรกรที่รับผลกระทบจากการเลิกใช้พาราควอตคลอร์ไพริฟอสและได้กำหนดแนวทางดำเนินการเพื่อ ในอนาคตนี้หากท่านวุฒิสภามีประเด็นความเห็นใดที่ประสงค์จะให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินโปรดแจ้งให้กระทรวงเกษตรดำเนินงานต่อไปตามประสงค์ ดิฉันขอขอบคุณค่ะ
ท่านพลเอกดนัย มีชูเวท ถามได้อีกครั้งหนึ่งครับ เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภากระผมพลเอกดนัย มีชูเวทสมาชิกวุฒิสภา ก็ขอบคุณที่ท่านรัฐมนตรีได้กรุณา ตอบประเด็น ทั้งสองประเด็นนะครับ ผมจับประเด็นที่สำคัญไว้ก็คือได้มีตั้งตั้งคณะกรรมการที่จะมา ดำเนินการ ช่วยเหลือเกษตรกรที่ประสบปัญหานี้นะครับที่ผมฟังมีเรื่องของการเยียวยาเนื่องจากข้อมูลที่ผมศึกษามาเนี่ย สารชนิดอื่นหรือการที่จะปรับเปลี่ยนเป็นเกษตรชนิดอื่นเนี่ยนะครับผลผลิตมันจะลดลง แล้วก็ สารที่จะมาใช้นั้นมันมีราคาสูงขึ้นเพราะฉะนั้นเรื่องมาตรการเยียวยานี้ผมรบกวนท่านได้โปรดกรุณาส่งเพิ่มเติมมาให้ผมจะได้ทราบในรายละเอียดในกรณีที่มีการลงพื้นที่นะครับ ก็จะได้ ชี้แจงช่วยชี้แจงให้เกษตรกรได้รับทราบต่อไปนะครับ ในประเด็นข้อสังเกตที่คำถามที่ท่าน ตอบมาเนี่ยนะครับจากคำถามนี่มีประเด็นว่าขณะนี้กระทรวงเกษตรนี่มีการกระตุ้นในการที่จะจัดเตรียมเรื่องเกี่ยวกับอาหารสัตว์แต่อย่างไรก็ตามเป็นข้อสังเกตนะครับ กรณีที่ประเทศไทยเราเนี่ยมีอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เพราะฉะนั้น อาหารสัตว์เนี่ยมันจะต้องใช้ในปริมาณที่มากนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้คงจะต้องมีการกระตุ้นที่รวดเร็วพอสมควรเพราะว่า มันเป็น zero tolerance แล้วที่จะนำกากถั่วเหลืองเข้ามา อย่างเดิมไม่ได้แล้วนะครับ กระผมมีข้อคิดเห็นแล้วก็ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมนะครับท่านจะตอบก็ก็ เป็นสิ่งที่ดีหรือจะรับไปนะครับก็รบกวนขอให้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เนี่ยได้พิจารณาส่งเสริมเกษตรกรในเรื่องของการทำเกษตรปลอดภัยหรือแก๊ปนะครับเพราะ เมื่อผมลงพื้นที่พบว่า ถ้าทำเกษตรปลอดภัยหรือแก๊ปเนี่ยเข้มแข็งแล้วเนี่ย ก้าวต่อไปสู่เกษตรอินทรีย์เนี่ยมันจะยั่งยืน นะครับเพิ่มเติมคำว่า เกษตรปลอดภัยนั้นก็คือ ใส่ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินนะครับทั้ง เอ็น พี เค และปุ๋ยอินทรีย์นะครับก็จะต้องใส่ไปไม่งั้นโครงสร้างของดินก็จะแข็งนะครับ มีการ ใช้ยากำจัดวัชพืชหรือศัตรูพืชต้องเป็นไปตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์อย่างเคร่งครัด นะครับท่านเคยทำมาแล้วนะครับมีการอบรมขึ้นทะเบียนนะครับเพราะมันยังมีสารเคมีชนิดอื่นอยู่เราต้องป้องกันไม่ให้มีการใช้ที่ผิดแล้วมาแก้ภายหลังมันก็จะเกิดความเสียหายนะครับ มีการตรวจสอบนะครับอย่างมีประสิทธิภาพผมเสนอแนะอย่างหนึ่งนะครับทางท่านมีสปก.มีปราชญ์เกษตรและอย่าลืมนะครับ ท่านมีอกม.หรืออาสาสมัครเกษตรกรประจำหมู่บ้านนะครับที่จะช่วยเผยแพร่ ข้อมูลหรือแนะนำสิ่งที่ถูกต้องให้แก่เกษตรกรในการทำ เกษตรปลอดภัยนะครับ เมื่อเกษตรปลอดภัยเข้มแข็งแล้วก็นำไปสู่เกษตรอินทรีย์ได้อย่างยั่งยืนนะครับ แล้วก็โปรดขอให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ความรู้แก่เกษตรกรและประชาชนทั่วไปให้เข้าใจถึงการทำเกษตรปลอดภัยและเกษตรอินทรีย์ที่ถูกวิธีเพื่อให้เกิดความเชื่อมั่นในการเลือกทำเกษตรของเกษตรกร แล้วก็ ผู้บริโภคเองก็ต้องเข้าใจว่าผลผลิตจากเกษตรปลอดภัยนั้นทานได้เพราะว่าความปลอดภัยคืออะไรนะครับหรือเกษตรอินทรีย์ท่านทานนะแต่มันจะมีราคาที่จะสูงขึ้นบ้างนะครับเพราะว่าขบวนการผลิตมันมีสิ่งเหล่านี้ขอให้มีการประชาสัมพันธ์ให้ทราบทั้งผู้ผลิตและผู้บริโภคนะครับ นอกจากนั้นก็ขอให้มีการส่งเสริมเรื่องการปัจจัยการผลิตไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเคมีหรือปุ๋ยชีวพันธุ์ที่มีมาตรฐานนะครับเพราะว่าสารเคมีชีวพันธุ์ผมเห็นโฆษณานะครับโดยเฉพาะทางออนไลน์พบกับตัวเองนะครับโฆษณาว่าสามารถกำจัดวัชพืชได้นะครับ พอไปเข้าลึกๆตรวจสอบจริงๆมีผสมสารเคมีนะครับเพราะฉะนั้นสารชีวพันธุ์ใดที่มีมาตรฐานและเป็นที่ แนะนำได้นะครับก็ขอให้แนะนำสู่เกษตรกรด้วยครับขอบคุณครับ
ท่านรัฐมนตรีมีอะไรจะชี้แจงไหมครับ เชิญครับ ไม่แล้วไม่แล้วนะครับท่านรัฐมนตรีรับไปนะฮะที่ ท่านสมาชิกได้ ให้ตั้งข้อสังเกตไว้